สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการเปิดร้านค้าใน Lazada กันค่ะว่าเรานะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยจับมือทำกันแบบละเอียดเลยค่ะที่สำคัญนะคะในการเปิดร้านใน Lazada เนี่ยไม่ว่าเรานะคะจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นนิติบุคคลนะคะก็สามารถที่จะเปิดร้านใน Lazada กันได้นั่นเองค่ะโดยถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะสมัครนะคะเปิดร้านค้าใน Lazada นะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของพลอยได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะที่สำคัญนะคะถ้าใครเนี่ยมีการสมัครเปิดร้านค้า Lazada นะคะวันนี้นะก็ยังได้รับนะคะเป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะพร้อมตัวพวงกุญแจน้อง Lazada ไปด้วยค่ะโดยแคมเปญนี้นะคะในการแจกกระเป๋าแบบนี้นะจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเลยค่ะโดยถ้าใครอยากได้กระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะก็รีบสมัครนะคะกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะที่พลอยเอามาฝากกันกันได้เลยค่ะเพื่อนๆก็ถ้าใครพร้อมแล้วกดผ่านลิงก์ด้านล่างแล้วไปดูวิธีพร้อมกันกันได้เลยค่ะ
พอเรานะคะกดลิงก์ตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาโผล่สู่หน้านี้เลยค่ะเขาจะเขียนนะคะว่าให้เราเนี่ยสมัครเป็นผู้ขายกับ Lazada นะคะโดยให้เราเนี่ยใส่เบอร์โทรศัพท์ค่ะเพื่อนๆนะคะก็สามารถกดใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปได้เลยนะคะก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์เข้าไปได้เลยค่ะพอเราพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าถัดไปได้เลยหลังจากนั้นนะคะเลขรหัส โอ ที พี นะคะจะถูกส่งเข้าที่โทรศัพท์ของเราค่ะเรานะคะก็ไปดูเลขรหัส โอ ที พี นะคะหลังจากนั้นเนี่ยกรอกใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยนะพอเรากรอกเลขเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดต่อไปได้เลยพอเราใส่รหัส โอ ที พี นะคะจะมาสู่หน้านี้ค่ะเขาจะถามว่าประเภทบัญชีของเราเป็นแบบไหนนะคะบุคคลหรือว่านิติบุคคลถ้าเราไม่ได้จดบริษัทเป็นบุคคลธรรมดานะคะก็ติ๊กบุคคลไปได้เลยนะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้ใส่ที่อยู่อีเมลค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ใส่อีเมลนะคะแล้วก็ตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยค่ะทุกคนอ่ะอันนี้ก็ใส่อีเมลนะคะใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะพอนะคะก็จะกดถัดไปเลยนะพอถัดไปแล้วค่ะทุกคนเขาก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Lazada นะคะให้เราเนี่ย ใส่ข้อมูลค่ะอันนี้เนี่ยคือเหมือนเขาเป็นแบบสอบถามนะคะทุกคนอันนี้เขาก็จะถามว่าเราเคยมีประสบการณ์การขายออนไลน์ไหมนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็ใส่ข้อมูลไปในนี้ได้เลยเนาะเนี่ยเพื่อนๆก็อ่านนะคะเนี่ยอย่างข้อนี้นะคะเขาจะถามว่าคุณมีประสบการณ์ไหมอะไรเงี้ยมีพนักงานไหมนู่นนี่นั่นนะคะเราก็ติ๊กตอบคำถามไปให้ครบทุกข้อนั่นเองค่ะเนี่ยคุณต้องการขายสินค้าอะไรบน Lazada นะคะคุณหาสินค้าบน Lazada มาจากที่ไหนนะคะก็คือเหมือนเขาเป็นแบบสอบถามเท่านั้นเองนะคะเราเนี่ยก็กดติ๊กไปให้เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆมีอยู่ประมาณสักประมาณสิบข้อนะคะพอเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กดยืนยันเท่านี้นะคะเพื่อนๆเราเนี่ยก็จะสามารถนะคะมีร้านค้ากับ Lazada ได้แล้ววิธีการสมัครเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็สมัครตามพร้อมกันได้เลยโดยการสมัครนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเขาเนี่ยจะมีให้เราเนี่ยทำการยืนยันเพิ่มเติมอีกสี่ขั้นตอนค่ะเมื่อกี้นะคะพลอยก็พาเพื่อนๆเนี่ยไปสมัครนะคะให้เราเนี่ยมีหน้าร้านค้าใน Lazada กันแล้วใช่ไหมคะซึ่งหน้าร้านค้าใน Lazada เราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โดยเขาเนี่ยขอให้เรานะคะทำการยืนยันอีก สี่ ขั้นตอนค่ะทุกคนเพื่อที่ร้านค้าของเราเนี่ยจะออกสู่สาธารณะนะคะแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยสามารถเห็นสินค้าในร้านค้าของเรานะคะแล้วก็ขายสินค้าได้นั่นเองนะโดยขั้นตอนที่เราจำเป็นจะต้องทำนะคะก็มีเพียง สี่ ขั้นตอนง่ายๆเท่านี้เองค่ะทุกคนอันแรกนะคะก็คือให้เราเนี่ยทำการยืนยันอีเมลนะคะอันที่สองเนี่ยคือการเพิ่มที่อยู่ค่ะทุกคนอันที่สามนะคะคือการส่งข้อมูลบัตรประชาชนนะคะแล้วก็บัญชีธนาคารค่ะและขั้นตอนที่สี่นะคะก็คือการลงขายสินค้าใน Lazada นั่นเองค่ะซึ่งขั้นตอนแรกในการยืนยันอีเมลนะคะพลอยเนี่ยก็ได้ทำไปแล้วนะคะในที่เพื่อนๆได้เห็นตอนแรกนั่นเองนะทีนี้เขาบอกว่าขอให้เราเนี่ยมีการเพิ่มที่อยู่ค่ะทุกคนโปรดกรอกที่อยู่ร้านค้านะคะหรือว่าบริษัทนะคะถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาก็คือใส่อาจจะเป็นแบบร้านค้าของเราไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทก็ใส่เป็นที่อยู่บริษัทไปค่ะเราก็กดคำว่าเพิ่มได้เลยค่ะเพื่อนๆพอเรากดคำว่าเพิ่มนะคะเขาก็จะบอกว่าที่อยู่คลังสินค้านะคะสามารถใช้ที่พักอยู่อาศัยได้ก็คือสำหรับใครที่แบบขายของออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะทุกคนเราก็อาศัยที่อยู่บ้านของเราไปก็ได้นะคะทุกคนนะเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยกรอกรายละเอียดที่อยู่ค่ะทุกคนแล้วก็ให้ใส่นะคะเป็นภูมิภาคเมืองแล้วก็อำเภอของเรานะคะเพื่อนๆเนี่ยก็กรอกที่อยู่ไปได้เลยนะแล้วก็กรอกภูมิภาคให้เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีให้เราเปิดนะคะที่อยู่ในการคืนสินค้าค่ะทุกคนก็คือกรณีที่เราเนี่ยขายสินค้าไปแล้วเราคือเป็นลักษณะแบบเก็บปลายทางแบบนี้ค่ะแล้วลูกค้าเนี่ยเกิดไม่ยอมรับสินค้านะคะเวลาสินค้าตีคืนเนี่ยสินค้าจะถูกตีคืนนะคะมาตามที่อยู่ที่เรากรอกไปในนี้เนาะแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่อยู่ร้านค้าเนี่ยร้านค้าบริษัทนะคะในกรณีร้านค้านิติบุคคลนะคะกรุณากรอกที่อยู่ในส่วนนี้ให้ตรงกับหนังสือรับรองนะคะทุกคนก็อันนี้ใครเป็นบริษัทก็อย่าลืมใส่ให้ตรงกับหนังสือรับรองนะคะหลังจากเราใส่ข้อมูลที่อยู่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคำว่ายืนยันได้เลยค่ะพอเรากดยืนยันนะคะทุกคนเขาก็จะพาเราเนี่ยไปสู่ขั้นตอนที่สามนั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะพอเราไปเพิ่มที่อยู่มาแล้วนะคะขั้นตอนที่สามเลยค่ะคือการให้เรานะคะระบุนะคะประเภทบุคคลธรรมดาค่ะทุกคนก็คือจะให้เราเนี่ยมีการใส่บัตรประชาชนนะคะแล้วก็บัญชีธนาคารค่ะเพื่อนๆส่วนถ้าสำหรับใครที่เป็นนิติบุคคลนะคะเขาจะให้ใส่เป็นหนังสือรับรองบริษัทค่ะกับสมุดบัญชีธนาคารเช่นเดียวกันค่ะถ้าใครเป็นบุคคลธรรมดานะคะเราก็กดมาตรงนี้ได้เลยนะคะก็คือขอเพิ่มนะคะเป็นตัวบัตรประชาชนกับบัญชีธนาคารค่ะโดยอันนี้นะคะเขาก็จะถามประเภทก่อนนะคะว่าเราเป็นประเภทแบบไหนนะคะอ่ะอย่างเรานะอย่างพอเป็นบุคคลธรรมดานะคะก็ติ๊กไปว่าบุคคลค่ะโดยเขานะคะบอกให้เราเนี่ยยืนยันข้อมูลส่วนตัวของท่านนะคะด้วยบัตรประชาชนเนาะอันนี้เราก็ติ๊กบัตรประชาชนไปได้เลยนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการถ่ายหน้ารูปบัตรประชาชนนะคะให้เป็นแบบตัวอย่างเนาะแล้วก็อัปเดตนะคะลงมาก็คือกดบวกเพิ่มแล้วก็อัปเดตเข้าไปนั่นเองเนาะโดยการยืนยันตัวตนบัตรประชาชนนะคะเขาก็จะให้เรามีการเช็คข้อมูลค่ะทุกคนก็คือให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็เขาจะถามว่าเราเนี่ยมีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ใช่หรือไม่นะคะอันนี้พอจะติ๊กไม่ไปเนาะแล้วก็ เอกสารบัญชีธนาคารค่ะ ก็คือเหมือนกันเลยเพื่อนๆไปถ่ายหน้าสมุดธนาคารนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดอัปเดตไปได้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเพื่อนๆธนาคารนะคะ คือจะเป็นธนาคารอะไรก็ได้เลยนะ เพื่อนๆใช้ธนาคารสีไหนอยู่นะคะ ก็สามารถถ่ายรูปหน้าบัญชีนะคะ แล้วก็เอาลงมาอัปเดตได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยยืนยันข้อมูลหน้าบัญชีอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าโอเค ชื่อนามสกุลนะคะในบัญชีเนี่ยตรงไหมนะคะ แล้วก็ เลขที่บัญชีธนาคารนะคะ เพื่อนๆก็เช็คให้ถูกต้องนะ เพราะว่าถ้าเราลงผิดเนี่ยเงินเนี่ยจะไม่ถูกโอนเข้าบัญชีนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเช็คให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็กรอกธนาคารค่ะว่าคือธนาคารอะไร หลังจากนั้นก็กดคำว่ายืนยันนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่สามแล้วค่ะ ในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายค่ะทุกคนกับขั้นตอนที่สี่นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มสินค้าลงไปในตัว Lazada ค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดคำว่าเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ทำการเพิ่มสินค้าค่ะทุกคน โดยในหน้าตาการเพิ่มสินค้าเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยมีการอัปเดตรูปสินค้านะคะเพื่อนๆ ข้อมูลสินค้าว่าสินค้าของเราคืออะไรอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะคะ แล้วก็อัปเดตรูปภาพอัปเดตสต็อกนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพลอยนะคะจะไปทำวิธีนะคะในการเพิ่มสินค้าหรือว่าอัปเดตสินค้าเนี่ยเป็นคลิปแยกให้นะคะทุกคน ก็คือถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วนะคะ วิธีการเปิดร้านค้าใน Lazada แล้วนะคะ ก็สามารถไปดูวิธีการเพิ่มสินค้าการลงสินค้าในคลิปถัดไปได้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะไปทำให้ดูกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนวิธีที่พลอยเอามาฝากกันนะบอกเลยว่าสมัครง่ายมากๆเลยนะคะ จะเป็นนิติบุคคลหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็สามารถสมัครได้ตามวิธีที่พลอยบอกกันมาเลยค่ะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ดูมาจบแล้วนะคะ อยากจะสมัครนะคะ ตัวเปิดร้านค้านะคะใน Lazada นะก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลย ที่สำคัญนะคะ สมัครนะคะตั้งแต่วันนี้นะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ยังได้กระเป๋าแล้วก็พวงกุญแจน้อง Lazada ไปด้วยนะคะเพื่อนๆนะก็ใครที่อยากสมัครแล้วได้กระเป๋าแล้วก็พวงกุญแจแบบนี้นะคะ อย่าลืมรีบจิ้มผ่านลิงก์ของพลอยกันได้เลยค่ะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ไปแล้วค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย